สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม ไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกาย ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะอย่างที่บอกไปนะคะช่วงนี้คลายทุกข์ในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราทำงานกับทางน้องไปมานาน
ครับสวัสดีครับ ครับ
นะเป็นตากล้องรูปหล่ออยู่ในสตูของเราเนี่ยแหละไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าน้องมีปัญหาสุขภาพ
เออ รอ รอเลยตาตาฝาจะปิดอยู่แล้ว
อาจารย์ นะตาลืมไม่ขึ้นก็คิดว่าแบบว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อยเมามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเห็นยังวัยรุ่นอยู่นะคะไปพูดคุยกับน้องเลยจริงๆแล้วไปอายุเท่าไหร่ถามก่อน
ยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสองเองเหรอ
ยี่สิบสองอ่าเด็ก
อายุยังเด็กอยู่เลยนะยี่สิบสองก็ใกล้ๆกันพี่ยี่สิบห้ารุ่นเดียวกันค่ะอาจารย์ค่ะ
ฮะ
เลยลักสี่ไปหน่อยเดียวเอง
อย่าแซวอ่ะแล้วคนนี้ว่าตาเนี่ยนะกล้องซูมเข้ามานิดนึงถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตาน้องจะเหมือนจะปิดอยู่ข้างหนึ่ง
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าเพิ่ง
ตาตาตา
ไม่เป็นอะไรครับประมาณสองสามวันให้หลังแล้วมันก็เริ่มมีอาการเลยครับผม
เป็นหรือเปล่า อ๋อเพิ่งเป็นเมื่อไม่นานนี้เองนั่นน่ะสิเพราะว่าปกติเข้ามาก็ไม่เห็นเอ๊ะเป็นอย่างนี้นะคะสังเกตนะตากระพริบอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คดู
อาจารย์คะ เช็คยังไงดีคะเนี่ย
เนี่ยจับคือการแม่เนี่ยการแม่ดูพลังงานเขาได้ไปไง
ค่ะ
จับ เนี่ยจับเส้นเนี่ยจะไอ้นี่จุดที่ประจรนั่นนี่ก็ที่ประจรจับปุ๊บเนี่ยที่ประจรส่วนหนึ่งเราจะรู้ว่าติดขัดตรงไหนเนี่ยเราก็รู้เลือดลมมันวิ่งตรงไหนตอนนี้เป็นระบบไฟฟ้าจะวิ่งปื๊ดเข้าไปปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับเข้าสมองนะในสมองด้านขวามันตีด้านซ้ายมันตีบ
ด้านซ้ายตีบนะคะแต่ว่าตาเขาปิดด้านขวา
พอสมองด้านซ้ายตีบแต่ว่าเขายังไม่ ครับเพราะสมองด้านซ้ายเนี่ยมันควบคุมด้านขวาแล้วก็เขาจะปวดแต่จริงแล้วเขาจะแกนสมองเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะแกนสมองเนี่ยมันจะทำให้ปวด แถบซ้ายด้วยทำให้กล้ามเนื้อแถบซ้ายเนี่ย
อืมค่ะ
ยุบไปด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าสาเหตุเพราะว่า สมองสองส่วนไม่ทำงานเพราะทำงานปั๊บ ไอ้ระบบประสาทมันไม่ได้ control ด้วยระบบสมองมันก็จะยึดยึดเข้าไปยึดปั๊บก็จะทำให้
อืม อืมตา
ให้ตาตาปิดตาบอด
ค่ะ
ครับตอนนี้ผมจะรักษาโดยวิธี
คือกรณีแบบนี้ถ้าทิ้งเอาไว้
โดยขยาย ก็เป็นอัมพาตเลย
อาการต่อไปจะ
นี่เป็นอัมพฤกษ์นะนี่จะเป็นนี่เขาเขาเขาเซแล้ว
อันนี้เข้าข่ายเหรอคะเข้าข่ายอัมพฤกษ์แล้วเหรอคะ
เขาข่ายเขาข่ายเขานี่นี่อัมพฤกษ์นะ
อายุยี่สิบสองเองนะคะอาจารย์
ครับบางคน
เข้าข่ายอัมพฤกษ์เหรอคะคำว่าอัมพฤกษ์นี่เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วน่าจะอายุสัก
สิบสอง สี่ห้าสิบใช่ไหม
เอาเอาขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหมคะสักหกเจ็ดสิบได้ไหมอ่ะ
เรียบร้อย ห้าสิบ อย่าพูดอย่างนั้นผมผมยังเป็นรุ่น
สี่ห้าสิบ ใกล้ตัวไปหน่อยค่ะอาจารย์
เพราะว่าเขาสมองตีบบางทีเด็กอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็เป็นเพราะว่าบางทีเล่นคอมมากๆชักเลย
อ๋อ เป็นเหมือนกันอ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เพราะ สมองมันขาดออกซิเจนบางส่วนเนี่ยตอนนี้ตัวนี้
ค่ะ อาการแบบนี้ลูกหลานคุณที่บ้านถ้ามีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์ได้นะ
นี่นี่เป็นอัมพฤกษ์แล้วแต่ว่ารอเป็นอัมพาตรอเพราะว่าสมองเนี่ยหลอดเลือดสมองมันตีบเนี่ยมันไม่ใช่ตีบแค่นี้นะมันค่อยๆตีบไปเรื่อยตีบมันก็มันค่อยๆอ่อนแรงไปเรื่อยแหละ
อัมพฤกษ์จะเป็นอัมพาตต่อไป ค่ะ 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 อาจารย์ค่ะเมื่อกี้ตรวจสุขภาพไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวถามตัวน้องเขาก่อนว่าอาการสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อาการมันก็ดูเหมือนปกติอยู่นะครับแต่แค่เวลาเรายิ้มเนี่ยมันมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
ยิ้มไม่ออก
อย่างนี้เลยยิ้มปากเบี้ยวกันเลย
ใช่ครับฝั่ง ใช่ครับผมแล้ว
นะคะอันนี้แกล้งยิ้มหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เอาเอา
เปล่าครับไม่ได้แกล้งครับ
เป็นเป็นเป็นจริงๆใช่
ยิ้มไม่ออก
ใช่ครับ
เพราะว่าสมองไม่บังคับกับกล้ามเนื้อทางซ้ายเนี่ยมัน
ไหมคะ แล้วทำให้เสียบุคลิกไปเลยนะวิธี
มันยึดเข้าไป เสีย
ครับ
การที่เป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเวลาเราน้อยเราเราบำบัดให้เขาเลยดีกว่าคุณคุณน้องคุณน้องจับข้างหลังผมจะใช้พลัง
ค่ะ อ่าอาจารย์ เริ่มเลยเหรอคะ มีอะไรให้น้องพิมพ์ช่วยไหมคะอ่าขออนุญาตนะคะคือเราจะบำบัดให้ดูว่าเวลาหลายๆท่านที่มาเนี่ยจะจะวิธีการการบำบัดเป็นอย่างไรนะคะที่ต้องยืนประคองเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาอาจจะ
มีฮะช่วย ใช่ หมอหมอจะมีความอย่างนะเจอที่ไหนรักรักษาได้ที่นั่นเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ ที่นั่นเลยนะคะไม่ต้องจัดไม่ต้องมีอะไร
ร้านกาแฟร้านอาหารได้หมดเลย
ได้ค่ะพี่มีเพียงเก้าอี้แล้วก็คนป่วย
ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้กล้องจับไปที่อาจารย์หมอนะคะ
นี่สมองตีบนะจะใช้ใช้ระบบลมปราณคือว่าเอาเก เนี่ยบิดเอาเลือดลมเกล็ดเลือดพลาสมาต่อมน้ำเหลืองหรือว่าอะตอมต่างๆในร่างกายมารวมกัน mix เป็นพลังงานไฟฟ้าปั๊บ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยแบบที่ mix มือไม่ใช่ลำอะไรนะเพราะว่าบิดเอาเลือดเอาลมเอาเกล็ดเลือดพลาสมาต่อมน้ำเหลืองแล้วเอาอะตอมต่างๆในร่างกายเนี่ยมามาประจุไปเป็นไฟฟ้าแล้วก็ดึง
อืม ค่ะ คือรวมพลังมาที่ปลาย
ดึง ดึงไอออนดึงเกล็ดเลือดไอ
ค่ะ
ธาตุธาตุธาตุเหล็กในเม็ดเลือดเนี่ยเข้ามาผสมว่ามันจะเป็นพลังงานพวกกดเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เข้าเข้าระบบสมองระบบประสาท
นะคะ ระหว่างนี้อาจารย์หมอก็จะต้องใช้สมาธินะคะในการที่จะบำบัดให้กับทางน้องไปของเรานะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูอาการนะคะหลังจากที่ระหว่างที่บำบัดไปนะคะอาจจะบรรยายเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบๆนะคะเพราะว่าคุณหมอต้องใช้สมาธิในการที่จะต้อง ถ่ายทอดพลังลมปราณจากของคุณหมอเองนะคะไปที่น้องไปของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอาการหลังจากที่คุณหมอบำบัดเสร็จเนี่ยน้องไปจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะเนื่องจากว่าสองสามวันที่ผ่านมาอย่างที่บอกน้องเริ่มมีอาการนะคะตาเริ่มปิดนะคะยิ้มเริ่มเบี้ยวนะคะนั่นเป็นอาการของคนที่กำลังเรียกว่าเป็นอัมอัมพฤกษ์แล้วนะคะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเป็นอัมพาตต่อๆไปนะคะ น่ากลัวนะน่าเป็นห่วงเพราะน้องไปอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเองนะคะเริ่มมีอาการแบบนี้แล้ว นะคะมาดูว่าพลังลมปราณที่คุณหมอพยายามที่จะ บำบัดให้นะคะ ทุกๆคนที่มารับการบำบัดนะคะก็จะเป็นวิธีการเดียวกันนะคะคุณหมอใช้วิธีการเดียวกันไม่ได้แบบผิดแปลกไปเลยนะคะจากการหนักอาการเริ่มเป็นหรืออาการที่เป็นเยอะแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะ แต่เส้นของเราเจ็ดหมื่นสองพันเส้นหมอที่สิบเจ็ดจุดบังคับไว้แปดพันจุดนะนะ จากแค่หมื่นสี่พันเส้นนะหนึ่ง นะ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ระหว่าง นะคะอาจจะคนบอกว่าตกใจช็อกไปน้องนิ่งไปเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ
จี้จุดมาปุ๊บ อ่าขึ้น เบาไหม อาปากสิ
นะคะ
อ่ะยิ้มสิเป๊ปซี่อ่ะยิ้มได้นะ
อ่ะ
อ่ะให้ให้ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ
ให้หันมาที่กล้องหน่อยละกันนะคะอ่ะดูสีหน้าน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนได้รับการบำบัดแล้วก็หลังจากที่บำบัดไปแล้วนะคะอ่ะกล้องซูมมาที่หน้าน้องไปนิดนึง
ครับ
ดูดูตาตาตาสว่างขึ้นไหม
นะคะ
มันก็สว่างขึ้นนะครับ
สว่างขึ้นนะเพราะดูดูตาดูกล้องดูว่าเดี๋ยวตาเขาเสมอนะที่
ครับ
ตาก็เริ่ม
ตาซ้ายตาฝามันจะเล็กกว่าเก่า
คือมาแรกๆเนี่ยตาจะตาขวาจะปิดเยอะ
ตาบอดปิดเลยเนี่ย
เกือบจะปิดเลยนะคะตอนนี้อาจารย์คือทำอะไรกับน้องเขาบ้างคะเนี่ย
แต่ จับแล้วแล้ว ผมรักษาระบบประสาททางซ้ายเนี่ยให้เขาเขาคลายแต่ว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้เขาเขายังค่อยๆคลายนะเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมันสมองไม่ทำงานมันยึดไปนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สักพักมันค่อยๆคลายสักครึ่งวันมันค่อยๆคลายออกคลายถูกปั๊บ
อืมจะค่อยๆปรับนะคะปรับแล้วดีขึ้น
ครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย สมองนั้นมันตีบมันต้องใช้สมุนไพรช่วยหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
อืม ค่ะค่ะ
ทานเข้าไปก็มันจะไปทะลุทะลวงมันทำให้
คือหลังจากนี้ใช่ไหมคะก็คือดูแลตัวเองโดยการที่ทานสมุนไพรที่
หลอดเลือดทางซ้ายเนี่ย ครับ ทานสมุนไพร
นะคะเข้าไปดูแลในระบบเลือดแล้วนะคะเข้าไปเพิ่มออกซิเจนในเลือดให้
ครับ
มันโฟแล้วก็อาการแบบนี้จะยังคงอยู่กลับมาถามที่น้องไปหน่อยเป็นไงบ้างครับ
โอ้
ก็
เอาพูดเรื่องจริงเลยนะครับแต่ว่า
อาการเมื่อกี้เอารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้รับการบำบัดไปแล้วก่อนหน้านี้กับณตอนนี้เลยเนี่ยความรู้สึกตอนนี้เลย
รู้สึกยังไง
ตอนที่แรกก็ตอนยังไม่แบบตามันรู้สึกเจ็บๆอยู่ครับมันเป็นแบบ
อ๋อเจ็บด้วย
เหมือนกับเคืองๆตาครับผมเหมือนกับมีอะไรอยู่ในนั้นนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้แบบพอทำเสร็จแล้วรู้สึกน้ำมันแบบน้ำมันไหลออกมาจากตาครับ
อื
นะครับเหมือนกับแล้วแล้วมันก็แบบหายเคืองครับ
ม หายเคืองแล้วใช่ไหมตอนนี้แล้วตัวอื่นๆในความรู้สึกในร่างกายได้รับพลังงานอะไรไปรู้ตัวไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็
รู้สึกตัวไหมตอนที่ระหว่างที่คุณหมอบำบัดให้อยู่น้องไปรู้สึกตัวไหม
มันเหมือนกับ <laughs> มันเหมือนจะหลับครับผม
เหมือนจะหลับเหมือนได้หลับไปเลยใช่ไหมคะหลายๆคนถ้าได้รับการบำบัดจะเป็นแบบนี้นะคะคือหลับจริงๆหลับไปไหมอาจารย์
จริงๆไม่ได้หลับนะเพราะว่า ผมจี้จุดนะจี้จุดคาร์ซินอลจิหรือจุดท่อต่อเนื่องกับระบบประสาทระบบพูดง่ายๆท่อท่อต่อเนื่องกับระบบชีวิตหรือว่าระบบวิญญาณหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าท่อตัวเนี้ยมันไม่ใช่จับหลอดเลือดดำเลือดแดงไม่ใช่นะถ้าถ้าจับไปโดนหลอดเลือดดำเลือดแดงก็ตายตอนนี้เราจับเนี่ยท่อโคชนสิทธิ์เราจะเอาเลือดดำเลือดแดงผสมปั๊บเราก็จะเอาเอาอะตอมต่างๆโมเลกุลต่างๆมันผสมกันปั๊บก็ดันเข้าไป
ค่ะ วิธีการบำบัดเนี่ยอาจารย์บอกว่าคือลอกเลียนแบบไม่ได้นะเพราะว่าอาจารย์ได้ร่ำเรียนมาแล้วนะคะรู้จุดนะคะ
ผสม ก็ได้บางคนก็ดีแต่บางคนก็ตายเลยเดี๋ยวมาก
คืออืม
จับที่ตัวไม่ได้สมองมันไอ้หลอดเลือดในสมองมันนิดเดียวเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจับปั๊บเนี่ยพลังงานเราเลือดลมเราเดินไปส่วนไหนกลุ่มไหนของสมองด้วยไม่จับซีซัว
ค่ะ
แบบว่า
อืม
จับแบบว่าไม่รู้ทิศทางของเขาเนี่ย
ค่ะ
บางทีสมองที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยหลอดเลือดเปราะบางก็ทำให้เป็นอัมพาตไปเลยโดยเฉียบพลันโดยการบีบคอเนี่ย
เหมือนไปบีบคอให้เขาตายพูดง่ายๆนะ
ก็ให้ คือว่าช่วยซ้ำให้เขาตายหนักเข้าไป
ให้ไวขึ้นนะคะอ่ะหลังจากนี้แล้วน้องไปเองต้องดูแลตัวเองไงคะอาจารย์หมอ
ก็ทานสมุนไพรทานสมุนไพรไปไปหลอดเลือดตัวนี้มันจะยังยังมี
ค่ะ
ไตรกลีเซอไรด์ไขมัน
อืม
ตกค้างอยู่แล้วก็ทานสมุนไพรตัวนี้เข้าไปไปแหลกเข้าไปรักษาเข้าไปฟื้นฟูมันน่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฟื้นฟูสมองด้านซ้ายแต่ว่าต้องใช้เวลาใช้เวลาในการทานนะต้องทานประจำต่อเนื่องอย่างน้อยถึงสองเดือนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถึงจะหายแล้วก็ดี
เพื่อไม่ให้อาการเหล่านี้กลับมาอีก
กลับคืนมาอีกไม่งั้นมันก็พอสมองตีบพอเส้นเลือดในสมองตีบก็เป็นกลับมาอีก
อืม ต้องถามว่าปกติดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหม
ก็อยู่ครับก็
อยู่ด้วยเห็นไหมต้องงดไหมอาจารย์หมอจริงๆแล้วเนี่ย
เอ่อตอนนี้เราไม่ว่าฮะแต่ว่าสูบบุหรี่วันกี่ซองฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็ ประมาณครึ่งครับประมาณครึ่ง
ถึงสองก็สูบห้าซองเลยก็ได้เหล้ากินกินเหล้าเหล้ากินเท่าไหร่ฮะ
โอ้ครึ่งซอง อุ้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็กินไม่เยอะแล้วครับผม
ประมาณเท่าไหร่ฮะวันครึ่งขวดได้ไหม
ทุกวันไหม
ก็ประมาณสองขวดครับ
อ๋อสองขวด
กินกินกับเพื่อนครับผม
ก็เราก็กินครึ่งโหลไปเลย
เพิ่มไปเลยใช่ไหมอาจารย์
เพิ่มไปเลยให้
จะได้ไวขึ้น
ไวขึ้นเอาไว้วัยรุ่นเนี่ยไปห้ามไม่ได้
นะ ต้องยุเลย
ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ
ยุส่งเลยถ้างั้น
ยุทรงไปเลย
จริงๆแล้วจะบอกว่าด้วยอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีมีปัญหาแบบนี้ไม่ใช่เรื่อง
ยุทรงไปใครจะทัน ครับ
ปกติดีนะอาจารย์เป็นเรื่องที่มันมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพขึ้นแล้ว
ไม่ใช่ สุขภาพเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจับแล้วเนี่ยเขาบอกเขาเลอเขาจะเหม็นแล้วแล้วก็เขาจะอาการเขาฉี่บ่อยจะฉี่จะฉี่เพราะเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าตับเขาไปเขาตับเขาเขาเป็น เขาตับเขาเอ่อ
เริ่มจะมีปัญหาไหมทำงานหนักขึ้นใช่ไหมคะ
ทำงานช้า ทำงานช้าถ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 ้าพูดตามภาษาจีนแล้วก็อาจจะเป็นมะเร็งตับไปแล้วหรือว่า
ค่ะ อ
สมองเนี่ย
ืม
จับดูแล้วมันเอ่อพอลมปราณวิ่งเข้าสมองเนี่ยมันตีกลับมาเนี่ยเราให้รู้ว่าอาจจะเล่นยาเสพติดอะไรสักอย่างทำให้สมองมีเชื้อราอยู่
อืม ค่ะโอ้นะ
อยู่นะมันเพราะมันจะเป็นไวรัสเชื้อราพวกนี้มันจะ
ค่ะ
ถ้าถ้าร่างกายเราแข็งแรงมันก็จะกำจัดไอ้เชื้อรานี่ได้แต่ร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่ปั๊บเชื้อราที่มันก็เกิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดนะมันจะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณหมอพูดไปนี่แซวกันเล่นนะถ้าเลิกได้หรือหยุดได้ในช่วงสองเดือนที่รักษาตัวอยู่เนี่ย
มัน ครับ
ก็อยากให้น้องไปลองหยุดก่อน
วัยวัยรุ่นมันมีอย่างงี้ฮะถ้ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
นะคะ ค่ะ
ถ้าเราเรายุเขาก็จะกลับมาเหมือนแมวอะ
นะ
จริงไหมน้องบา
นะต้องดูแลสุขภาพเดี๋ยวเราไม่มีตากล้องค่ะนี่นะมานั่งตรงนี้คนหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งคนแล้ว
ครับผม
ครับ
นะคะแต่ว่าอยากให้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นเคสให้ทางบ้านเห็นเลยว่า
โอเค โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
อายุแค่ยี่สิบสองปีแบบนี้ก็มีโอกาสมีปัญหาสุขภาพได้ นะคะ ต้องตรวจเช็คกันนะน้องไปเดี๋ยวมาตรวจอีกทีนี่รู้เลยนะว่าน้องงดหรือยังในเรื่องของบุหรี่นะคะเพราะอาจารย์จับปุ๊บอาจารย์จะรู้ทันทีเลย
ครับ
นะว่ามีปัญหาอะไรในร่างกาย
เหม็นก็เหม็นจุดไฟก็ต้องมาจุดต้องมาใส่กระเป๋าก็เหม็นสาวๆก็ไม่ชอบ
นั่นน่ะสิ นะคะนี่บอกวัยรุ่นไว้เลยนะคะน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนที่คุณพ่อคุณแม่ดูรายการเราอยู่เนี่ยนะคะอายุยี่สิบสองปี ดูบุหรี่จัดวันละครึ่งซองดื่มจัด
แต่ แต่บุ ครับแต่พวกนี้อย่าพวกจะจะเลิกโดยเฉียบพลันไม่ได้นะพวกบุหรี่พวกอะไรมันติดนิโคติน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ ไอ้ฮอร์โมนของเราเนี่ยพวกไอ้ต่อมไร้ท่อต่างๆนะมันติดไอ้พวก
ค่ะ
เอ่อเคมีหรือว่าเหล้าฤทธิ์เหล้ามันเนี่ยฤทธิ์แอลกอฮอล์เนี่ยพอพอพอทานปั๊บมันจะทำลายประสาทส่วนหลังนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ทำให้ตึงมีความสุขไม่เจ็บปวดร่างกายเนี่ยตอนนี้ว่าเขาจะเลิกโดยเฉียบพลันเนี่ยก็ค่อยๆเลิกไปค่อยๆเลิกบุหรี่เหมือนกันเนี่ย
ค่ะ แล้วจะทำยังไงคะ ค่ะ
ค่อยๆ
อืม
เราเคยสูบ
ค่ะ
วันประมาณ ครึ่งซองตอนหลังก็เลิกเลิกเหลือละมวนสองมวนแล้วต่อไปก็เลิกไปเลยทีเดียวเพราะว่า
ค่ะ นะคะค่อยๆถอยมาละกันเพราะว่าหักดิบเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีปัญหานะคะแต่เรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไปนะคะมันสำคัญจริงๆนะคะวันนี้มีตัวอย่างวัยรุ่นนะเยาวชนเลยวัยรุ่นยี่สิบสองปีเนี่ยกำลังเรียกว่ามีอนาคตนะคะเริ่มจะเป็นอัมพฤกษ์แล้วอย่างเงี้ยต่อไปภายภาคหน้านะถ้ายังดื่มยังสูบกันเยอะๆแบบนี้ไม่อยากเชื่อเลยอีกหน่อยอาจจะต้องนั่งรถเข็นมา
ค่อยๆถอยมา
ขายให้เรานะ
เยอะเยอะฮะ
น่ากลัว
วัยรุ่นนี้นั่งรถเข็นมาหาเยอะเลยนะที่บ้านเนี่ย
ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ว่าบางทีแล้วรักษาเนี่ยบางทีเราจะพูดเพราะแบบหมอปัจจุบันไม่ได้บางทีเราก็ต้องกระตุ้นอารมณ์เขาให้เขาฮึดื
ค่ะ อ
เนี่ยแบบเนี้ยเอ๊ะหมอทำไม
มค่ะ
พูดจารุนแรงหรือหยาบคายยังออกหน้าทีวีสาธารณชน
เออมายุให้ให้ดื่มให้สูบให้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
คือการยั่วยั่วเขาให้เขาให้เขาเกิดสำนึกเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
พอเขาเกิดสำนึกปั๊บเขาจะรู้เอ้ยสิ่งที่ทำไปเนี่ยหมอยุให้สุขมันเพราะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ นะเอางี้ละกันถ้าจะสูบบุหรี่นะเดี๋ยวเอาไลท์เฮิร์บกัดเลย
ว่า กินเลย
พอกินไลท์เฮิร์บไปแบบว่ากัดเม็ดแคปซูลเนี่ยนะรับรองว่าไม่อยากสูบบุหรี่นะพอนึกอยากสูบบุหรี่กัดไลท์เฮิร์บแทน
เพราะ เหม็นเหม็นบุหรี่ไปเลย
ใช่ไหมคะเอาสมุนไพรเข้าไปจะได้ไม่อยากจะสูบบุหรี่นะคะอ่ะก็
บางคนบางบางท่านเนี่ย บางบางท่านบางท่านเลิกบุหรี่เนี่ย
ค่ะ
เลิกไม่ได้พอกินไรเฮอไปมันสูบแล้วเขาบอกไม่มีรสชาติเลยอะ
บุหรี่ไม่มีรสชาติถึงบอกว่าอาจจะต้องเอาไลท์เฮิร์บไปช่วยนะคะในการหยุดบุหรี่นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีหนึ่งช่วงนะคะจะเปิดสายหน้าไมค์พูดคุยกันแล้วก็มาดูเคสต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะที่เราไปบำบัดแล้วก็เคสสำหรับคนที่ได้ทานไลท์เฮิร์บไปแล้วว่าเป็นกันอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ